ปักเสื้อยืดลายน้องหมากัน เจี๊ยบใช้จักรปัก M330E ขึงสะดึงด้วยกระดาษรองปักแบบตัดขึงเฉพาะชิ้นหน้านะคะนำสะดึงเข้าไปล็อกกับจักรเปิดเสื้อชิ้นหลังขึ้นอย่าให้อยู่ด้านล่างนะคะ ใช้ลายในจักรจิ้มไปที่เมนูนี้ค่ะแล้วก็เลื่อนไปหาลายน้องหมาสามารถย่อขยายลายปักได้นะคะ ปรับแต่งลายปักได้ใส่ตัวอักษรได้ mix ลายได้ค่ะ กด love ให้ในความใช้ง่าย preview สีสวยสมจริงจักรก็จะบอกว่าใช้ได้ปักกี่สีใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ปักกี่ฝีเข็มค่ะ กดขยับพื้นที่การปักได้แล้วก็หาพื้นที่การปักได้นะคะ ว่าพื้นที่การปักเราอยู่ตรงไหน มีที่สนเข็มอัตโนมัติไม่ต้องเล็ง เรามีคลิปสอนการใช้งานอย่างละเอียดด้วยค่ะ แล้วก็ปักกันเลยนะ ที่หน้าจอจะมีกากบาทสีเขียวอยู่ตรงลายปักบอกว่าเรากำลังปักอยู่ตรงไหนค่ะ ปักไปทีละสีตามที่จักรบอกเลยนะคะ สามารถเอาฟอนต์ภาษาอังกฤษในเครื่องมาใส่ Mix and Match ได้นะคะ แต่ถ้าจะปักภาษาไทย ลูกค้า Pinn Shop แถมโปรแกรมปักภาษาไทยฟรีนะคะพร้อมมีลายปักมากมาย ประกอบอาชีพได้เลย ชื่อว่าโปรแกรม PES5 นะคะ สามารถนำลายปักจากที่อื่นเสียบใส่ USB แล้วมาเสียบที่จักรได้ค่ะ หรือว่าจะส่ง Wi-Fi มาก็ได้นะคะ ปักเสร็จเรียบร้อยค่ะ